การพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 8 ตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็น เสียงอ่านจากหนังสือปริศนาธรรม หรือโกอานหรือกงอันนะครับวลีธรรมเพื่อ กระตุกจิตแบบเซน ส่วนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 38 นะครับต่อจากเมื่อวานนี้ตอนที่ 37 นะครับ โดยอ่าน 6 ข้อต่อ 1 ตอนนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มต้นที่ข้อ 201 ข้อ 201 นะครับ ชื่อว่า อวิชชาคือความหลงผิด อวิชชาคือความหลงผิด นะครับ ตอนที่ 2ขอเท้าความตอนที่ 1 อวิชชาความหลงผิดนะครับซึ่งอ่านไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วดังนี้นะครับ ในข้อที่ 200 อวิชชาคือความหลงผิดตอนที่ 1 มีเนื้อหาสาระดังนี้นะครับ ความจำการรับรู้และความรู้สึกเป็นสิ่งว่าง และไม่มีมาแต่เดิม นั่นก็คือก่อนเกิดความคิดปรุงแต่งจิตดำรงสภาวะสุญญตา ว่างเปล่า คือจิตว่างจากสภาวะและลักษณะใดๆ และไม่มีหรือมีโมหะอวิชชาใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเมื่อใดจิตเกิดความปรารถนา ให้จิตว่างหรือจิตไม่ว่าง หรือให้จิตสงบหรือจิตไม่สงบ ด้วยความโง่หรือความหลงผิด นี่เอง จึงคิดว่าจิตว่างหรือจิตสงบ หรือคิดว่าจิตวุ่นไม่สงบไม่ว่าง อวิชชาคือความหลงผิด ก็จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะครับนี่คือข้อ 200 ที่อ่านไปแล้วครั้งที่แล้วนะครับอวิชชาคือความหลงผิดตอนที่ 1 ต่อไป อวิชชาความหลงผิดตอนที่ 2นะครับข้อ 201 ที่กล่าวว่าจิตสับสนจิตไม่สงบ หรือจิตสงบนั้นก็เพราะความหลงผิดจึงคิดนึกปรุงแต่ง ความสงบหรือไม่สงบขึ้นมาของจิตขึ้นมา แท้จริงแล้วเป็นแต่เพียงธรรมชาติของจิต กระนั้นก็มิอาจอธิบาย ปรากฏการณ์ธรรมชาติของจิต ให้แก่ผู้ ที่ มืดบอดด้วยอวิชชาความไม่รู้เข้าใจได้ ไม่ว่าจะใช้ภาษาหรือ ถ้อยคำอธิบายด้วย สื่อใดๆเช่นไม่อาจอธิบายสีสันของสรรพสิ่ง ให้แก่คนตาบอดเข้าใจได้หรือไม่อาจอธิบายถึง ภาวะของเสียงให้แก่คนหูหนวกเข้าใจได้ ด้วยเหตุนี้ อาจารย์เซนจึงหุบปากเงียบ เพราะยิ่งพูดยิ่งคิดก็ยิ่งห่างไกลความจริงแท้มากเท่านั้น นะครับ ดังที่ ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตวัดหัวลำโพงได้กล่าวไว้ว่าของจริงนิ่งเป็นใบ้ ที่พูดได้นั้นไม่จริงนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติม อีกแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่102นะครับ202นะครับ พึงเห็นขันธ์ห้าว่าว่างจากลักษณะและสภาวะตอนที่1นะครับ เมื่อใดเกิดความคิดปรุงแต่งเกี่ยวกับร่างกายและจิตว่าร่างกายและจิตหรือรูปและนามเป็นตัวเป็นตนของมนุษย์จริงๆ ก็จะเกิดความคิดปรุงแต่งต่อไปอีกว่าให้ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายและจิตใจนั้น แม้เราจะจดจำมาว่าร่างกายและจิตใจคือขันธ์ห้า อันได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ไม่เป็นตัวตน นั่นเป็นแต่เพียงความคิดปรุงแต่ง ที่เกิดขึ้นจากความจำได้หมายรู้ แท้จริงแล้วขันธ์ห้านั้นว่างจากสภาวะและลักษณะนะครับ นี่คือ ข้อที่202นะครับ ซึ่งตรงกับ พระสูตรหนึ่งที่ชื่อว่าปรมิตาหฤทัยสูตรที่ว่ารูปคือความว่างความว่างคือรูปนะครับรูปไม่ใช่อื่นจากความว่างความว่างไม่ใช่อื่นจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ว่างจากสภาวะและลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือข้อที่202นะครับ ต่อไปข้อที่203เห็นขันธ์ห้าว่าว่างจากลักษณะและสภาวะตอนที่2นะครับ ผู้ใดจิตหลงผิดคิดผิดว่าร่างกายและจิตหรือขันธ์ห้า เป็นสภาวะที่มีอยู่จริงๆ ทั้งที่เป็นเพียงสมมุติเรียกขานกันเท่านั้น ก็จะยึดติดและเห็นผิดต่อขันธ์ห้า ว่าเป็นตัวตนเป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา ผู้ที่เห็นขันธ์ห้าด้วยโลกุตระปัญญา ว่าไม่ได้มีอยู่แต่เพียงสิ่งสมมุติไม่ได้มีอยู่เป็นแต่เพียงสิ่งสมมุติ เพราะสรรพสิ่งล้วนว่างเปล่าปราศจากสภาวะใดๆ ผู้ใดเห็นขันธ์ห้าว่าเป็นสิ่งสมมุติ หรือเป็นแต่เพียงชื่อเรียกของกายและจิตผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นอริยชน ที่หลุดพ้นจากทุกกายทุกใจตามสมมุตินะครับนี่คือข้อที่203ที่ชื่อว่า เห็นขันธ์ พึงเห็นขันธ์ห้าว่าว่างจากลักษณะและสภาวะตอนที่2นะครับ ต่อไป ข้อที่204นะครับ ว่าด้วย สัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกว่าด้วยสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกตอนที่1นะครับ ผู้ใดตระหนักชัดว่าอัตตาหรือตัวตน คือร่างกายและจิตใจที่สมมุติเรียกว่าขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้นล้วนว่างจากลักษณะและสภาวะ ผู้นั้นได้ชื่อว่ามีความเห็นถูกเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ผู้ใดมีความคิดเพ้อเจ้ออยู่กับความมีความเป็นตัวตนผู้นั้น ไม่ต่างอะไรกับคนที่หลงคิด ว่าความฝันคือความจริงเช่นผู้ที่พยายามไขว่คว้าหาเงาตัวเอง แม้จะดิ้นรนไขว่คว้าไล่จับเงาสักเท่าใดก็ฟ้าน้ำเหลว แม้จะใช้เวลายาวนานเพียงใดก็ตามก็ไม่อาจพบหนทางแห่งการพ้นทุกข์ได้เลยนะครับนี่คือข้อที่204นะครับที่ชื่อว่าด้วยสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกนะครับ ต่อไปข้อที่205ว่าด้วยสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกตอนที่2นะครับ หนทางพ้นทุกข์นั้นลัดสั้น เพียง ชั่วอึดใจเดียวเท่านั้น คือเพียงแต่หยุดความคิดปรุงแต่งหยุดไฟฟ้า แสวงหาอย่างสิ้นเชิง และหยุดพูดหยุดคิดเพ้อเจ้อเพ้อฝัน แล้วเพ่งพิจารณาดูพุทธภาวะ กระทั่งเห็นแจ้งต่อพุทธภาวะ ว่าเป็นธรรมชาติเดิมแท้ ของกายและจิต เป็นธรรมชาติที่ปราศจากตัวตน ไม่เป็นคนไม่เป็นอะไรผู้ใดเห็นแจ้งเช่นนี้ ย่อมหมดความยึดติดในกายและจิต ซึ่งจะส่งผลให้กายและจิตของผู้นั้น หลอมรวมกลายเป็นจิตที่ไร้จิตและกายที่ไร้กาย นี่คือข้อที่205นะครับว่าด้วยสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นถูกต้องตอนที่2นะครับ เช่นเดิมนะครับก็คงไม่ต้องอธิบายขยายความ เพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามันชัดแจ้งอยู่ในแต่ละประโยคแต่ละวลีแต่ละถ้อยคำอยู่แล้วนะครับ ต่อไปข้อที่206หรือข้อที่6สำหรับวันนี้นะครับ ชื่อว่าสิ่งนี้มีอยู่เพราะสิ่งนั้นมีอยู่ ตอนที่1นะครับ สิ่งนี้มีอยู่เพราะสิ่งนั้นมีอยู่ตอนที่1นะครับ เพราะจิตมีอยู่ความรู้สึกนึกคิดจึงมีอยู่และเพราะความนึกคิดมีอยู่สิ่งทั้งหลายจึงอุบัติขึ้น การอุบัติขึ้นของสิ่งทั้งหลายเกิดจากความคิดปรุงแต่ง เพราะความคิดปรุงแต่งจึงปรุงแต่งเปรียบเทียบเป็นของคู่นั่นก็คือเมื่อความยาวมีอยู่ความสั้นจึงมีอยู่ เพราะความสุขมีอยู่ความทุกข์จึงมีอยู่ สรุปว่าเพราะสิ่งนี้มีอยู่สิ่งนั้นจึงมีอยู่นี่คือข้อ206นะครับ เนื่องจากเป็นตอนที่1ก็ขออ่านตอนที่2ต่อไปเลยนะครับ แถมเป็น7ข้อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คือข้อที่207นะครับสิ่งนี้มีอยู่เพราะสิ่งนั้นมีอยู่ตอนที่2นะครับ มีเนื้อหาสาระดังนี้ เมื่อเกิดความคิดนึกอะไรบางอย่างขึ้นในจิตจิตก็จะสร้างความมีอยู่หรือความไม่มีอยู่ของสิ่งนั้นขึ้นมา การสร้างหรือการเกิดขึ้นของความคิดนึก ที่อันตรายที่สุดคือคิดว่า มีตัวตนมีมนุษย์ในโลกดำรงอยู่จริงๆแม้แต่คิดว่าไม่มีอะไรสักสิ่งเดียวที่ดำรงอยู่ก็จะสร้างความมีอยู่ของความไม่มีอะไรขึ้นมา ขอให้ความคิดในทำนองผิดๆมิจฉาทิฏฐิเช่นนี้ จงสูญสิ้นอย่างเด็ดขาดไปจากจิตที่คิดปรุงแต่งเถิด ก็จะไม่มีทั้งผู้ความทุกข์และความสุขปรากฏขึ้นกับจิตอีกต่อไป นี่คือข้อที่207นะครับหรือข้อที่7สำหรับวันนี้นะครับเอาละครับ วันนี้ก็อ่านมา7ข้อนะครับ เป็นตอนที่38นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นตอนที่39ข้อที่208นะครับ เอาละครับ ท่านที่ฟังแล้วเกิดความสงสัยไม่เข้าใจหรือต้องการสอบถามต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมจากที่ผมได้อ่านไปทั้งหมดนะครับหรือต้องการแสดงความคิดเห็นใดๆก็ตามติดต่อผมได้ที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 3279 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ